นักเรียน คราวที่แล้วเราเรียนวัดค่ากลางของตัว ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ x bar ไปแล้วเนาะเราก็ยังเหลืออีก2ตัวคือมัธยฐานกับฐานนิยมนะคะเดี๋ยววันนี้ครูสอนพร้อมกัน2ตัวเลยเพราะว่ามันไม่ยากอย่างฐานนิยมนิดเดียว พูดนิดเดียวก็จบแล้ว เริ่มที่มัธยฐานนะมัธยฐานหรือภาษาอังกฤษคือ median ต่อไปถ้าครูจะเขียนตัวย่อครูจะเขียน MED นี่หมายถึงมัธยฐานนะคะ การหามัธยฐานการหาค่ากลางข้อมูลด้วย ตัวมัธยฐานเนี่ยเราต้องมันมีข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลแจกแจงนักเรียนดูตรงนี้เลยนักเรียนดูเปิดชีตหน้า26เนี่ยนะเปิดหน้า26เนี่ย เปิดแล้วยังเรียน ถ้าเปิดแล้วนะนักเรียนจะดูครูจะให้นักเรียนดูแบบหัดที่5นี้เลย ดูตัวอย่างแบบหัดนี้5นี้เลยนะ เขาบอกจงหามัธยฐานและฐานนิยมของข้อมูลแต่ละชุดดูข้อ 1.1 เลยนะ มันมี1 2 3 4 5 3 2 1 3การที่เราจะหามัธยฐานเนี่ยเราจะต้องเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมาเรียงก่อน มาเรียงตั้งแต่น้อยไปหามากถ้ามันมี1 2ตัวอย่างนี้เราก็เรียง1 1มี2 2ตัวก็เรียงเป็น2 2มี3 2ตัว3 3ตัวก็เรียง3 3 3แล้วก็4 5ก็จะเรียงแบบนี้นะก็จะเป็น1 1เมื่อกี้มี1 2ตัวใช่ไหมแล้วก็2 2แล้วก็มี3 3ตัวใช่ไหมคะ3 3ตัว แล้วก็ต่อด้วย4 5มีข้อมูลทั้งหมดกี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9มีข้อมูลทั้งหมด9ตัว คำว่าฐานนิยมหรือตัว median ตัวนี้เนี่ย ก็คือค่ากลางข้อมูลตัวไหนเป็นตัวที่อยู่ตรงกลางถ้าเรานับ1 2 3 4 5ตัวเลข3นี่คือค่าที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะทางนี้4เห็นไหมทางนี้ก็มี4ทางนี้ก็มี4 3เนี่ยเป็นตัวที่อยู่ตรงกลาง ถ้าหากว่าข้อมูลมี9ถ้าสมมติว่าข้อมูลมี5ตัวล่ะมี5ตัว อย่างเช่นครูให้นักเรียนหาตัวมีเดียนของครูใส่ไป2 2 5 5 8เพราะนั้นตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวไหน1 2 1 2ตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวนี้ถูกไหมคะตัว5นี่คือเพราะฉะนั้นข้อนี้ตัว มีเดียนของเราคืออะไรคือ3ตัวนี้มีเดียนของเราคืออะไร คือ5เพราะนั้นจะเห็นว่าตัวนี้ตัวกลางคืออะไรทั้งหมดเนี่ยมี9 9นี้ครูให้แทน คำว่า n นะจำนวนข้อมูล5ตัวนี้ครูก็ให้แทนว่า n ทีนี้ตำแหน่งที่ตรงนี้คืออะไรตำแหน่งเราจะหาได้ไงว่าไอ้ตำแหน่งตรงเนี้ยเลข3นี่มาได้ไง ข้อมูลเนี้ย ถ้านับไปแล้วมันมีทั้งหมด9ตัวเราเรียกว่าข้อมูลนี้มีจำนวนเป็นคี่ การที่เราจะหาว่าตรงกลางคือเลขอะไรตำแหน่งอยู่ตรงกลางคือตำแหน่งที่เท่าไหร่เราก็ใช้สูตร n บวก1ส่วน2 n บวก1ส่วน2เช่นตัวอย่างที่1เนาะอย่างมีทั้งหมด9ตัว n คือ9 9บวก1ส่วน2เท่ากับ10ส่วน2เท่ากับ5เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่5ก็เรานับไป1 2 3 4 5ตำแหน่งที่5คือ3และ n บวก1ส่วน2นี่คือตำแหน่งที่ของมัธยฐาน ในกรณีที่อะไรกรณีที่ข้อมูล มีจำนวน เป็นคี่มีจำนวนเป็นคี่อย่างตรงนี้มี9ตัวครูก็9บวก1ส่วน2ก็จะได้5 5คือตำแหน่งที่5ก็เป็นเลข3เอาอย่างตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เนี่ย มี5ตัวเพราะนั้น n ของเราคือ5 5บวก1ส่วน2ก็เป็น6ส่วน2เท่ากับ3เพราะนั้นตำแหน่งที่ในตัวอย่างที่2เนี่ยตำแหน่งของมัธยฐานก็คือตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3คือไหน1 2 3จะเห็นว่าเลข5นี้อยู่ตำแหน่งที่3มัธยฐานก็เลยเป็น5นี่ในกรณีที่มันมีจำนวนเป็นคี่นี่ถ้าจำนวนเป็นคู่บ้างล่ะจำนวนเป็นคู่บ้าง เช่น ครูยกตัวอย่างเช่นเราจะหา มัธยฐานของครู3 4 8 10 12 15 1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6ตัว ครูจะถามนักเรียนว่ามัธยฐานคือตัวอะไร คือตัวไหนตัวที่อยู่ตรงกลาง มีไหมตัวที่อยู่ตรงกลาง1 2 3 4 5 6ตัวไหนอยู่ตรงกลาง ไม่มีตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวไหน2ตัวนี้ถูกไหมคะ2ตัวนี้2ตัวนี้คือตรงไหน2ตัวนี้ต้องมาบวกกันแล้วหาร2คือตัวที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย ตัวที่อยู่ตรงกลางตรงเนี้ย คืออะไรเพราะนั้น มัธยฐานถ้าเราดูอย่างนี้เราก็จะได้ว่า8บวก10ส่วน2เท่ากับ18ส่วน2เท่ากับ9เพราะฉะนั้น มัธยฐานของข้อนี้ คือ9 ครูยกตัวอย่างสมมุติ ครูยกจำนวนเป็น1 2 3 4 5 6มีจำนวนเป็นคู่ ครูยกตัวอย่างใหม่เนาะ มี5มี8 9 10 18 20 1 2 3 4 5 6 6เอาสัก8ตัว21 22 1 2 3 4 5 6 7 8มี8ตัวตัวที่อยู่ตรงกลางตัวไหนอะคะมีตัวอยู่ตรงกลางไหมที่ทางนี้เท่ากันทางนี้เท่ากันมีไหม ไม่มีอันนี้4นี่4ตัวที่อยู่ตรงกลางคือตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร คือ10บวก18หาร2เท่าไหร่คะ28หาร2 2 1 2 2 4 8เพราะนั้น มัธยฐานของข้อนี้คือ14คือ14นี่ถามว่า ตำแหน่งเราจะมาหาตำแหน่งโดยที่ใช้สูตรอย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดข้อมูลเป็นคี่ข้างบนเมื่อกี้ครูใช้ n บวก1ส่วน2แต่สำหรับข้อมูลเป็นคู่ถ้าข้อมูล เป็น จำนวนคู่ สูตรที่เราจะหาตำแหน่งของมัธยฐานอยู่ที่ n ส่วน2เราหาตัว n ส่วน2แล้วหา n ส่วน2บวก1เราหาตำแหน่งของตัวเนี้ยแล้วเราก็มาหาค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ยของสองตัวนี้เช่น นะคะ สมมุติข้อนี้เมื่อกี้ นะข้อนี้สมมุติข้อนี้เมื่อกี้มีข้อมูลทั้งหมด6ตัวถูกไหมมีข้อมูล1 2 3 4 5 6มีข้อมูล6ตัว n ของเราคือ6 6ส่วน2เท่ากับ3นี่คือตำแหน่งที่3และอีกตัวหนึ่ง n ส่วน2บวก1ในเมื่อ3ตรงนี้เป็น3บวกอีก1ก็เป็นตัวที่4ตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่4คือไหนนี่คือตำแหน่งที่3นี่คือตำแหน่งที่4หาค่าเฉลี่ยของตำแหน่งที่3และที่4การหาค่าเฉลี่ยก็คือนำ2จำนวนนี้มาบวกกันแล้วหาร2ก็คืออย่างที่ครูทำเนี่ย8บวก10หาร2เท่ากับ9ทันไหมคะ ทีนี้ สมมุติตัวนี้นี่ตัวนี้จบแล้วนะตัวที่3และตัวที่4หาค่าเฉลี่ยก็เอาตำแหน่งที่3ที่4เนี่ยมาบวกกันและหาร2พอมาดูข้อนี้อีกนะคะพอมาดูข้อนี้ข้อนี้นะคะข้อนี้ ข้อนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ ข้อนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8มี8มีข้อมูลทั้งหมด8ตัวเพราะฉะนั้นเราจะใช้ n ส่วน2 n ของเราคือ8หาร2เท่ากับ4และตำแหน่งที่ n บวก2 n หาร2บวก1เพราะนั้น อีกตำแหน่งคือตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่4และตำแหน่งที่5มาหาค่าเฉลี่ยของ2ตำแหน่งนี้1 2 3 4ก็คือตำแหน่งนี้เลข10แล้วก็ตำแหน่งที่5หาค่าเฉลี่ยของ10และ18ก็คือเอา10บวก18หาร2ก็คือ14อ่ะ เดี๋ยวครูสรุปนิดนึงนะครูสรุป อ่ะสรุป ว่าไง ถ้า ข้อมูล มีจำนวนยังไงคะมีจำนวน เป็น จำนวน2 4 6 8 9มีจำนวนเป็น จำนวนคี่มี คี่ เราจะหาตำแหน่ง นะไม่ใช่หาค่านะ หาตำแหน่งของมัธยฐาน หายังไง เราได้ตำแหน่งเราถึงจะไปดูค่านะเราดูว่ามันตำแหน่งที่เท่าไหร่และตำแหน่งนั้นมันมีค่าเท่าไหร่ เราจะหาตำแหน่งของมัธยฐานเราจะใช้สูตรว่า n บวก1ส่วน2พอเราได้ตำแหน่งที่ n บวก1ส่วน2เราก็ไปดูว่าค่านั้นเป็นค่าเท่าไหร่ นะคะ นี่คือถ้าข้อมูลเป็นคี่ถ้าข้อมูลเป็นไง ถ้าข้อมูลมีจำนวนเป็นจำนวนคู่ เราจะหาตำแหน่ง ของมัธยฐานยังไง เราจะใช้ n ส่วน2และ n ส่วน2บวก1นะเราจะหา2ตำแหน่งเนี้ย นะ แล้วก็นำมา หาค่าเฉลี่ย อย่างตัวอย่างที่ครูพูดเมื่อกี้เนี่ย นะกลับมาดูใหม่นะกลับมาดูใหม่อ่ะเขียนใหม่ก็ได้อ่ะเมื่อกี้ตัวอย่างครูบอกว่า3 4 8 10 12 15 1 2 3 4 5 6เห็นไหมมีจำนวนเป็นคู่เราจะมาหาตำแหน่งของมัธยฐานก่อนแล้วเราถึงจะมาหาว่ามัธยฐานคืออะไรเอาเราหาตำแหน่ง หาว่ามันอยู่ในตำแหน่งไหน หาตำแหน่งเราใช้ n ส่วน2 n ส่วน2 n ของเรามี6เราได้6ส่วน2เท่ากับ3นี่คือตำแหน่งที่ n ส่วน2เรามาหา n ส่วน2บวก1เราก็จะได้เท่ากับ3บวก1เป็น4ตำแหน่งที่3และตำแหน่งที่4คืออะไรเราก็มานับข้อมูล1 2 3ตำแหน่งที่3คือเลข8ตำแหน่งที่4คือเลข10แล้วเรานำ2ตำแหน่งเนี้ย ใน2ตำแหน่งเนี้ยมาหาค่าเฉลี่ยนั่นก็คือนำอะไรคะ นำ8บวก10หาร2เท่ากับ18ส่วน2เท่ากับ9เลข9เนี้ยคือ9เนี้ยเพราะฉะนั้นค่ามัธยฐานเนี่ยคืออะไรคือ9นะคะคือ9ไม่ใช่คือ3ไม่ใช่คือ4นะคะ3กับ4นี้เรียกว่าตำแหน่ง นี่ไงพอเข้าใจไหม ทีนี้ ในตัวอย่างนี้นะในครูเมื่อกี้นี่ครู sample ข้อนี้แล้วเนาะเมื่อกี้เนี่ยครูทำข้อ 1.1 เนี่ยให้ดูแล้วมันมีข้อมูล 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้มีจำนวนคู่ 1 2 3 4 5 6 อันนี้ก็จำนวนคู่เดี๋ยวครูจะหาจำนวนคี่สักข้อนะในนี้มีไหมคี่ 1 2 3 4 5ข้อนี้ 1.4 เนี่ยครู sample 1.4 ให้ดูอีกนะ 1.4 นี้มีจำนวนเป็นจำนวนคี่มีจำนวนคี่ เพราะฉะนั้นเราเรียงข้อมูลแล้วยังนี้ข้อมูลเรียงหรือยัง 2.503 ยังไม่เรียงการที่จะหามัธยฐานเราต้องเรียงข้อมูลก่อนและข้อมูลนี้มีทั้งหมด5ตัวเพราะฉะนั้นเราจับมาเรียงใหม่นะเราเรียงใหม่ 2.50 และอะไรอีกคะตัวต่อไปคืออะไร 3.20 ต่อไปคืออะไรคะ 3.70 แล้วก็ 3.90 แล้วก็ 9.20 เราจะหาตำแหน่งนะเราจะหาตำแหน่งก่อนหาว่ามันมัธยฐานเนี่ยมันอยู่ตรงไหนหาตำแหน่ง ในเมื่อข้อมูลมันเป็นคี่ใช่ไหมตำแหน่งของเราอยู่ที่ n บวก1ส่วน2 n ของเราคืออะไร n ของเรามีทั้งหมด5ตัว n ของเราคือ5 5บวก1ส่วน2เท่ากับ3ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3เราก็นับไป1 2 3ตำแหน่งที่3คือ 3.70 เพราะฉะนั้น มัธยฐานของเราคือ 3.70 ถ้าคี่มันจะง่ายเลยนักเรียนมันจะอยู่ตรงตัวเลย แต่ถ้าคู่เนี่ยมันต้องหาสองจำนวนที่อยู่ตรงกลางแล้วหารสองสรุปแค่นั้น อ่ะทีนี้ถ้าเป็นคู่ ครูกลับมาดูนี้นะถ้าเป็นคู่เอา 1.3 เหมือนกันตัวเลขเยอะอ่ะ เดี๋ยวเธอช่วยกันคิดนะ1 2 3 4 5 6เรียงข้อมูลก่อน เรียงข้อมูลเริ่มที่ตัวไหนอ่ะ71ไปไหนอีก71แล้วก็ต่อด้วย76นะ ต่อ76แล้วอะไร78 78แล้วอะไรคะ78แล้วก็88แล้วอะไรคะ89 95หมดแล้วยัง หมดแล้วทั้งหมดกี่ตัวคะ2 4 6ตัว6ตัวจำนวนคู่เราจะมาหาตำแหน่งนะหาตำแหน่งของมัธยฐานอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่ n ส่วน2และ n ส่วน2บวก1เราก็มาหา2ตำแหน่งนี้เนาะ มีทั้งหมด6เพราะนั้น n ส่วน2 6ส่วน2เท่ากับตำแหน่งที่3และ บวก1ตำแหน่งที่4ตำแหน่งที่3คืออะไร78ตำแหน่งที่4คืออะไร88เราก็มาหาค่าเฉลี่ยหาค่าเฉลี่ยทำไงคะ ค่ามัธยฐาน78บวก88หาร2เป็นเท่าไหร่ล่ะ83นักเรียนไปหารเองเนาะบวกการหาร2 83เนาะ นั้นที่เหลือนี่ 1.1 นี่ครูก็ทำแล้วแต่นักเรียนจะต้องไปลอกใส่ชีตมานะ1นี่ที่ครูทำเนี่ยนักเรียนต้องมีในชีตนะเดี๋ยวไว้เจอกันนักเรียนต้องเอามาส่งครูย้อนหลังนะคะ 1.1 1.2 1.3 นะคะ ที่นักเรียนจะต้องไปทำนะคะ 1.4 1.5 แล้วก็เพิ่มข้อ2ข้อ ทีนี้ ยังไม่จบเมื่อกี้ครูบอกว่าเราจะพูดฐานนิยมไปด้วย เมื่อกี้มัธยฐานครูจบแล้วนะข้อมูลเอาแค่ตรงนั้นก่อนเดี๋ยวแบบตารางเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้ครูจะพูดเฉพาะข้อมูลที่มันแจกแจงอยู่แบบนี้มันไม่ได้แจกแจงความถี่เขาเรียกว่าข้อมูลที่มันยังไม่ได้แจกแจงความถี่มันกระจัดกระจายอยู่อย่างเงี้ยเราก็จับข้อมูลมาเรียง ทีนี้เราจะพูดถึงฐานนิยม เพราะฉะนั้นคำว่าฐานนิยมฐานนิยมคืออะไรฐานนิยมก็เป็นการวัดค่ากลางข้อมูลเหมือนกันโดยที่เรานับที่ตัวที่มีความถี่สูงสุดความถี่สูงสุดก็คือจำนวนข้อมูลที่มีซ้ำๆๆกันมากที่สุดนะ ก็คืออะไรล่ะข้อนี้มี มีเลขอะไรที่มีค่ามากที่สุดเช่น ตรงนี้มี1กี่ตัวมี2ตัวมี2กี่ตัวมี2ตัวมี3กี่ตัวคะมี3 3ตัวเราเรียก3นี้ว่าฐานนิยมเพราะว่า3นี้มีจำนวน3ตัวซ้ำกันมากที่สุดเราเรียก3เนี่ยว่าเป็นฐานนิยมฐานนิยมครูจะใช้ สั้นๆว่าโหมดนะครูเขียน MOD อ่านว่าโหมด โหมดคืออะไรโหมดคือ3นับเอาตัวไหนมีมากสุด นะ แต่ถ้าสมมุตินะครูสมมุติว่าข้อนี้ไม่มี3ตัวนี้นักเรียนจะเห็นว่ามี1 2ตัว มี2 2ตัวมี3 2ตัวอย่างนี้ถือว่าไม่มีมัธยไม่มีฐานนิยม เขาถือว่าถ้าเกิดมีมากกว่า2ตัวให้ถือว่าข้อนั้นไม่มีฐานนิยม การที่ไม่มีฐานนิยมก็หมายความว่าการวัดข้อมูลการวัดค่ากลางแบบนี้ห้ามใช้ฐานนิยมให้ไปใช้ตัวอื่นแทน ถูกไหมเพราะว่าฐานนิยมมีมาก มันวัดไม่ได้ดี เนี่ยเวลาเราเรียน การวัดค่ากลางเนี่ยต่อไปเราก็จะต้องมาดูว่า ข้อมูลแบบนี้เราควรจะใช้ค่ากลางตัวไหนเราจะใช้มัธยฐานฐานนิยมหรือเราจะใช้ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะคะเพราะนั้นอย่างเงี้ยถ้าครูปิดเลข3นี้ ข้อนี้ไม่มีฐานนิยม ทีนี้ อย่างเช่นข้อไหนอย่างเช่นข้อ 1.3 เนี่ย 1.3 มี 89 95 ไม่มีตัวซ้ำเลย 89 95 76 88 ไม่มีซ้ำเลยไม่มีตัวซ้ำเลยอย่างนี้ก็ไม่มีฐานนิยม ไม่มีฐานนิยมเช่นเดียวกันนะคะ อย่าง 1.2 นี่ 1.2 มีอะไรคะมี6 2ตัว มี5 2ตัวอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีฐานนิยมเพราะนั้นก็ 1.1 1.2 1.3 ไม่มีฐานนิยมทั้ง3ข้อ 1.1 ฐานนิยม3ข้อ 1.2 1.3 ไม่มีฐานนิยม นะคะก็คือนักเรียนดูที่หมายเหตุเขาหมายเหตุไปแล้วล่ะว่าในกรณีที่มีความถี่สูงสุดเท่ากันมีมากกว่า2ข้อมูลถือว่าไม่มีฐานนิยม นี่ถ้าทุกตัวเท่ากันหมดถือว่าไม่มีฐานนิยมข้อมูลฐานนิยมต้องมีสูงสุดแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ทุกข้อเนี่ยที่ครูให้เรียนทำแบบหัดที่5เนี่ยนะคะข้อ1ใหญ่ 1.1 1.2 1.3 1.4 1.5 นักเรียนหามัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมมาด้วยทั้งสองค่าเลยนะคะ แล้วก็แถมข้อ2ใหญ่ไปอีกข้อหนึ่ง นะ แค่นี้แล้วเดี๋ยวข้ามหน้าครูจะมาพูดในกรณีที่มันเป็นตารางบ้าง นะมันเป็นข้อมูลเป็นตารางจริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่เอาแค่นั้นไปก่อนแล้วนักเรียนไปทำความเข้าใจตรงนั้นมาก่อนนะคะให้เข้าใจมัธยฐานฐานนิยมให้ ให้ดีกว่านี้แล้วเดี๋ยวครูมาต่อตรงนี้นักเรียนก็จะเข้าใจได้มากขึ้น โอเคไว้คาบหน้านะ